สวัสดีครับ กิตติครับผม เพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ เมื่อนี้วันที่ 15 ครับผม แต่ว่าสิบอกถึงวันที่ 16 ธันวาคมครับผม เป็นคลิปแรกและคลิปเดียวของงวดนี้ครับผม นะ เอาพรุ่งนี้รวยครับ 16 ธันวาคม 2568 นะครับ มาแบ่งปันแนวทาง ผมก็สิติดไว้หน้าจอคือเก่าแหละครับนะเพื่อสะดวกในการรับชมและนำไปใช้งานนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์ คลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโออื่นๆครับนะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายสุดท้ายแต่บนการรบกวนฝากกดแชร์นั้นนะครับ4ขั้นตอนในการสนับสนุนการหาข้อมูลครับผม เอา งวดที่แล้วนะครับ จากเลข6ตัวเนาะ ขนมไทยนี่ผมมีเลข6ตัวนะครับเลขวิน6ตัวหรือเลขคาดการณ์นั่นเอง แตก3ตัวเด้ <laughs> ถ้าจับบ่ถือนะครับ2ตัวล่างกับมาอยู่เด้ แต่ว่าจับบ่ถือเอง252กับ22เนาะ ดีเปลี่ยนมาบอก522อีกเนาะ เอามือนี้ครับงวดนี้ครับผมงวดนี้16 ธันวาคม 2568 เลขวินหาด8ตัวครับผมเลขวิน6ตัว หรือเลขคาดการณ์เองครับ8 2 5 7 9 3 8 2 5 7 9 3นะครับ เลขชุดนี้นะครับได้มาจากการจับสังเกตสถิติผลหวยผลสลากงวดวันที่16 ธันวาคมย้อนหลัง12 ปีครับผมเนาะ เอามาเบิ่งเด่นบนครับผมหรือวิ่งบนนั่นเองครับ มี2ตัวครับ2กับ8ครับผม เด่น2ล่อง8ครับเด่น2ล่อง8นะครับส่วนวิ่งล่างครับผม เด่นหาล่องเก่าครับ เด่นหาล่องเก่านะ2ตัวเน้นๆก็เป็น28 หา9 28 หา9 2 5 2 9 8 9 5 9ครับผม เอาหา9ซ้ำกัน2ตัวนี่มา เดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่ง นะครับ28 5 9 5 2 5 2 9 8 9แล้วก็58ครับผม58ได้พี่น้อง ส่วน3ตัวเน้นๆก็มี6ชุดคือกันครับ5 2 8 9 2 8 2 5 9 8 5 9 3 2 8แล้วก็7 2 8ครับ เนาะ มันก็จะมีตัวกันอีกอยู่ตัวกันบ่บอกสู่ฟังดอกมันสิหลายตัวก็เก่านะครับ 2ตัวเน้นๆมีทั้งหมด6ชุด3ตัวเน้นๆกับ6ชุดนะครับอย่างละ6ชุด เลขคาดการณ์6ตัวเนาะ8 2 5 7 9 3ถ้าวิ่งเป็นเลขชุด2ตัวมันจะได้ทั้งหมด36ชุดครับ36ตัวหลายครับนะ ถ้าวิ่งเป็นเลขชุด3ตัวแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหามได้20ชุดครับผม หลายคือกันแต่ว่าถ้าแตก3ตัวมากอะกำไรอยู่เด้ นะครับ เข่าตรงเข่าโต๊ด เข่าแค่โต๊ดเนี่ยก็กำไรแล้วครับพี่น้อง20ชุดเนาะ ตรงชุดหนึ่งตรง20โต๊ด20ก็เป็น40เห็นไหม40 บาท ในกรณีที่บ่เบิ้ลบ่ต้องบ่หามนะ แบบงวดที่แล้ว2 5 2นี่ก็บ่ได้คือกัน วิธีการนี้นะครับเนาะ ถ้า6กลับนี่ก็จะเป็น120ชุดนะครับ3ตัวตรงเลย120ตัว นะครับ บ่ต้องโตด3ตัวตรงอย่างเดียวเลย120ชุดนะครับผม เอาไปเฮ็ดเบิ่งเอาแล้วกันเดี๋ยวถ้ามื้ออื่นถ้ามีเวลาว่างสิเฮ็ดคลิป วิ่นเลข3ตัวแบบบ่เบิ้ลบ่ตรงมาหามจากเลข6ตัวให้เบิ่งครับผมเอามื้อนี้ส่ำนี้ล่ะ รวยๆครับ สวัสดีครับ